พรีเซนต์
สวัสดีครับ
บันไดประโจนนี่มันปลากระโดดจริงเลยไหมครับ
ครับกระโดดจริงครับผมเพราะว่าไอเราจำลองมาเพื่อทำให้
กระโดดจริงโอ้ ปลากระโดดจริง
ไอปลามันผ่านขึ้นไป
อืม ครับ
ต้นน้ำได้ครับ
อ๋อ
คือถ้ามาดูนี่ปลากระโดดจริงเลยครับ
ของจริงเลยไม่มี
อืม ไม่มี stand-in
สตันไม่มี stand-in
นี่เป็นเรือ
น้ำไหลจริงปลากระโดดจริงต้องมาดูครับ
เนี่ยน่าสนใจ ครับตำนานพญานาคตำนานกวานพะเยาเนี่ย
โอเคโอ้โหนี่บูธนี้ก็น่าสนใจ
ที่เรือ น่าสนใจครับ
น่าสนใจ
เรือตักผักตบลำแรกของ จังหวัดพะเยาครับผม
อ๋อนี่ลำแรกเลยตักตบ โอ้นี่ฮะอันนี้คือลำแรกเลยนำมาโชว์ โอ้ฝนหลวงเอาเครื่องบิน กรมประมงเอาเรือเลยโอ้ สุดยอดนี่
โอ้ปี2524
24
ยังไม่เกิดอีกแล้วครับ
ยังไม่เกิดเลยเหรอ
ครับ 25ผม
อ๋อ ตรงไหนอีกครับ เอ๊ะคุ้มนี้คุ้นๆเราทะลุมาละคุ้มนี้คุ้ม8แล้ว
จะเหมือนเป็นถ้ำหน่อยครับ
โอเค นี่ฮะหน้าคุ้มจะเป็นแบบนี้นะฮะกรมชลประทานใครผ่านไปผ่านมามาเจอ หมดทริปยัง
ก็จะมี
มีอีกไหม ตรงนี้อ๋อแม่ปืมใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
ของแม่ปืมหรือเปล่าผมเมื่อกี้อุทยานแม่ปืมเปล่า
ใช่ครับของอุทยานใช่ของกรมอุทยาน
กรมอุทยาน
ครับของกรมอุทยานแต่ผมยังไม่ได้เข้าไป
ครับ
ไม่แน่ใจว่าเขา
ก็เข้าไปหน่อยสิ
ยัง
ก็ไม่ <laughs> นี่ต้องชวนช่างเปาพาเข้าไปดูหน่อยครับนี่ของกรมอุทยานเมื่อกี้เห็นหัวหน้าเปียกแล้ว นี่
น่าจะ จัดโชว์ อุทยานต่างๆในพื้นที่
อ๋อ
ภาคเหนือ
อันนี้เป็นรวมของอุทยานเลยกรมอุทยาน
มีภูซาง
นี่อ๋อนี่
ของพะเยา
โอ้นี่ครับสถานที่ท่องเที่ยวของ จังหวัดพะเยาที่เป็นป่าไม้กรมอุทยานก็ นำมาโชว์ผลงานแล้วก็รูปถ่ายสวยๆด้วยนะฮะ
ใช่เดี๋ยวผมต้องไป ประจำบูธครับ
โอเค
ประจำบูธเดี๋ยวจะรองผู้ว่าจะมาตรวจ
โอเค
ครับ
งั้นเราปิดคลิปตรงนี้เลยนะฮะก็
ที่เหลือต้องมาเที่ยวเอง
ที่เหลือต้องมาเที่ยวเองนะฮะอย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจหรือว่าจังหวัดพะเยาหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงตีเดินทางมาได้ เชิญมาแอลครับงานนี่คือชื่องานว่า
งานมหกรรมการเกษตรและถนนท่องเที่ยวฤดูหนาวริมกวานพะเยาครับ
ถนนดอกไม้งามริมกว้านพะเยาเพราะฉะนั้นวันที่ 25 ธันวาคมถึง 3 มกราคม มาเที่ยวได้นะฮะ
ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง
มี
3-4 ทุ่มนะครับ
ทั้งวัน
ทั้งวัน
มีของกินของขายของแจก
ของแจกเยอะมาก ของแจกมีทุกบูธครับ
เพียบ ทุกบูธโอเคครับ
มีทุกบูธครับ
สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณช่างเปานะครับแล้วก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครั
ครับ ครับสวัสดีครับ
บ
เดี๋ยวผมประจำบูธก่อนพี่ชัย
ได้เลยครับ
จำได้เท่านี้แหละ
ครับ
ข้างในมีกรมการ